งานบุญสารทเดือน10ของฉันเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐณิชา หนูปุ้ย รหัส 661111400 8 สาขาภาษาอังกฤษ ครุศาสตร์ วันนี้ดิฉันจะพาไปวัดนพคุณ ตำบลบางนบ อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันส่งตายายบุญสารทเดือน10นั่นเองค่ะ เมื่อถึงวัดลำดับแรกดิฉันจะมาไหว้พระขอพรพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นที่สักการะของชาวบ้านในตำบลบางนบนั่นเองค่ะ ในวันบุญสารทเดือน10หรือบุญใหญ่ ชาวบ้านจะรวมตัวกันที่วัดนพคุณ เพื่อมาส่งตายาย หรือทำบุญสารทเดือน10ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะ บรรยากาศในวัดเต็มไปด้วยผู้คนที่มาทำบุญและมาส่งตายาย เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศภายในวัดในวันพระใหญ่ อากาศสดใส ร่มรื่น ฟ้าฝนเป็นใจ และบรรยากาศภายในวัดเป็นมีสิ่งแวดล้อมที่ดีใกล้แม่น้ำ สวยงามมากเลยค่ะ และในวันนี้ยังมีโชว์การแสดงรำมโนราจากเด็กนักเรียนโรงเรียนนพคุณประชาสรรค์ที่มารำมโนราเพื่อหาทุนสมทบการศึกษานั่นเองค่ะ
ครับนี่ก็เป็นนักศึกษาจากโรงเรียนนพคุณประชาสรรค์นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาร่วมงานประเพณีศาสตร์เดือน 10 นะครับ
การรำมโนรา เป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์ที่สำคัญของภาคใต้อีกหนึ่งอย่าง
บรรพบุรุษส่งตายาย นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมนะครับสิ่งที่สืบทอดกันมานะครับ
และ เป็นการแสดงที่ ใช้ในงาน
ประเพณีวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มีคุณค่า
บุญต่างๆด้วยค่ะ
นะครับ ก็มีความสำคัญนะครับ วันนี้เรารีบนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้า พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลนะครับ แล้วก็จะเข้าศาสนพิธี
และมาถึงช่วงไฮไลท์ของ งานบุญสารทเดือน10นั่นก็คือการชิงเปรต เมื่อถึงเวลาชาวบ้านก็จะมารุมล้อมกันเพื่อแย่งชิงเปรตหรือแย่งชิงอาหารของที่อยู่บนลานเปรต และส่วนใหญ่จะชิงเหรียญโปรยทานนั่นเองค่ะ ชาวบ้านทุกคนต่างสนุกสนานที่ได้ร่วมงานและรู้สึกอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ และไฮไลท์ที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างของวันนี้คือ การโปรยทานโดยโดรนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประหลาดตาและประหลาดใจแก่ชาวบ้านทำให้ชาวบ้านต่างสนุกสนานฮือฮากันเป็นพิเศษค่ะ และนี่ก็คืองานบุญสารทเดือน10หรืองานส่งตายายที่ดิฉันได้ไปเข้าร่วมมาค่ะ ขอขอบคุณค่ะ